ประเสริฐท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธนูค่ะท่านลงมาเองเลยนะคะ
โอ้ มาเลย
เยี่ยมมากในเพลงมนรักเสนาเรียนเชิญท่านค่ะ
เชิญเลยครับท่านนายก เอาละอุทัยกับบางปะอินชนกันแล้ว
กราบสวัสดีนะครับท่านเรวัตประสงค์แล้วก็ท่านนายกสมทรงนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับท่านในอำเภอสิบหกอำเภอเลยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวอำเภออุทัยชาวอำเภอเสนา นะครับอำเภอบางปะอินทุกๆอำเภอเลยนะครับออกมาหน้าเวทีได้เลยพวงมาลัยเตรียมเลยนะครับ นะครับวันนี้ผมนายกเฉลียว จากนะครับ อำเภออุทัยวันนี้ท่านประพันธ์ตีบุภานะครับส่งให้เข้าประกวดนะครับแล้วก็ วันนี้อยากจะให้ชาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีความสุขมากๆนะครับของเสียงปรบมือหน่อย <laughs> ออกมาเต้นได้เลย อำเภอเสนา อยุธยากรุงเก่า มีคนเขาเล่า ว่าสาวเจ้างามหนักหนา พี่หนุ่มแดนไกล เมื่อไปได้พบนา สมจริงดังคำเขาว่า ข้าวป่าอุดมสมบูรณ์ หนุ่มเมืองนครเลล่อนจากคอนเชียงใหม่ ฝากผีฝากไทย ฝากไว้ให้น้องเจือจูน อย่าหวั่นเลยน้องรับรองน้องไม่สิ้นสูญ ถ้าได้ร่วมวงตระกูลที่จะประมูลซื้อหน้าอีกแลง เทศกาลงานวัดจัดงานใหญ่โต แห่งวัดบางนมโคฉลองใหญ่โตโจการแสดง จะพาชมชายพ่อตาแม่ยายเที่ยวไปทุกแห่ง แต่พี่ยังหวาดระแวงหนุ่มไกลจะแย่งแซงรักพี่ไป อำเภอเสนา แม่สาวบ้านนาของพี่ ดุจดังเทพี ที่มีอยู่ใน เมืองไทย อย่ากลัวเลยน้อง รับรองน้องไม่ช้ำใจ พ่อครูบา ศรีวิชัยอยากได้สะพ้ายอยุธยา ขอบคุณนะครับท่านดรสุทินชัยชุมศักดิ์นะครับ ผู้ว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เธอเสนา แม่สาวบ้านนาของพี่ ดุจดังเทพี ที่มีอยู่ในเมืองไทย อย่ากลัวเลยน้องรับรองน้องไม่ช้ำใจ พ่อครูบาศรีวิชัยอยากได้สะพ้ายอยุธยา
ค่ะท่านนายกเฉลียวนะคะท่านนายกอบตตำบลธนูค่ะ กำลังใจมาเลยนะคะ สุดยอดสุดยอดเชียร์เลยค่ะเชียร์ได้เลยนะคะเชียร์เลยค่ะ
รับอะไรได้เลย อ้าวมาลัยมาไหม ใส่มือเลยครับใส่มือดีกว่าครับ
เชิญค่ะ
ใส่แขนดีกว่าครับ โอ้สุดยอดจริงๆ ใส่ตะกร้าได้เลยครับ โอ้ มาเลยมาเลยอุทัยมามามา และใครบอกอุทัยปิดหอพัก มากันเยอะเลย มาทั้งนิคม ขอตะกร้าครับ ขอตะกร้าครับ
ขอตะกร้าอีกนะคะสำหรับตะกร้าขออีกหนึ่งใบค่ะ
ขอตะกร้าครับ
ค่ะ ขอตะกร้าอีกหนึ่งใบนะคะ ค่ะสำหรับอำเภออุทัยนะคะ น้ำใจ มากมายทีเดียวนะคะต้องขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณท่านนายกนะคะวันนี้ท่านลงแสดงความสามารถนอกจากจะปกครอง
สุดยอดสุดยอด
ลูกบ้านแล้วยังเก่งมากค่ะท่านนายกเฉลียวนะคะค่ะ
เพราะมาก ผมชอบมากเลยถ้าท่าน
นะคะ น่ารัก
จะมีมาลัยไหมครับ
นะคะ
น่ากลัวนะเนี่ย
คือคุณคือท่านนายกอบตธนูนะคะนายกเฉลียวสุขประเสริฐวันนี้ท่านมาในเพลงขออยู่ด้วยคนเรียนเชิญค่ะท่านนายกคะ
น่า น่า น่ากลัวนะเนี่ย
ค่ะ
ขนาดยังไม่ร้องมายึดพื้นที่ให้มาลัยเลย
กองเชียร์มาเต็มแล้วนายกเชิญเลยค่ะนายก
เชิญเลยครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์นะครับทั้งสองท่านเลยนะครับ
คุณครับ โอ้โห
อ้าวมาอีกแล้วสร้างความสุขให้แก่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ท่าน ครับผม ท่านใส่ชุดนี้มาผมหมองเลย
จ้ะ ครับเราครับ กราบสวัสดีนะครับท่าน สุจินต์ ชาจุมศักดิ์และก็ <laughs> ท่านเรวัตประสงค์นะครับแล้วก็ นายกสมทรงแล้วก็ เดี๋ยวก่อนมองไม่เห็นไฟมันส่องตา <laughs> ครับ กับภรรยาท่านวิเชียรนะครับและแขกผู้มีเกียรติมากมายเลยวันนี้นายอำเภอมาสิบหกอำเภอเลยนี่พี่ชายผมบางปะอิน <laughs> จ้าบางปะอินวันนี้ ชาวอำเภออุทัยชาวอุทัยไม่มาเหรอ ไม่มา ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมซื้อพวงมาลัยผมพวงเดียวนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่มาวันนี้นะครับก็มาช่วยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและขอแขกผู้มีเกียรตินี่นายกประสาททองก็มา <laughs> พี่ชาย รักกันมากเลยนะครับ แล้วก็ ชาวอำเภออุทัยมาหมดหรือยังเนี่ยมาไหมเนี่ย <laughs> นี่นายกเพื่อนกัน <laughs> เอาน้ำชาน้ำชา น้ำชามา วันนี้นะครับก็ขอบคุณ นะครับท่านประพันธ์ทีบุภานะครับ ครับท่านนายอำเภออุทัย ครับท่าน ไม่เอาร้อยไปนะ ให้แล้วไม่ให้คืน ท่านประพันธ์ทีบุภาก็ส่งให้ประกวดนะครับผมนายกเหลียวนะครับตำบลธนูนะครับก็รักทุกคนเลยชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยากให้ มรดกโลกคู่กับอยุธยาต่อไปนะครับ แต่ทุกคนให้มีความจริงใจ วันนี้นะครับรักเหลียวน้อยๆนะครับแต่ก่อให้นานๆนะเอ้าขออยู่ด้วยคน
ครับผม
ของสั คนงามพี่ตามก็จองน้องเจ้า ดังเงาปกคอยปกป้องพ้องพาย เดินตามแล้วท่านมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่โดนมีดกรีดเฉือน ตากลมเจ้าก็มันดังคมมีด สบตาเหมือนจะกินภาพเตือน แก้มแดงมันนางน้องแผ่นน้องเพื่อน บ้านเรือนน้องเจ้าอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยา ใจหรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนและก็จะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมนะคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญมาและวาสนาของพี่ คนดีนะคงจะมีเสน่หาฮ่าฮ่าฮ่าคนเคียงจะคงจะควงน้องก่อน ที่จอดเหมือนคนจัดพลัดมา หนักเบาช่วยดงเยาคุ้มค่า การดาพี่เพราะมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้ำเยา ใจหรือไม่จะส่งน้องเลือนแล้วก็จะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี ขอบคุณครับไงเกอร์ แต่เธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญมาแปลวาสนาของพี่ คนดีนะคงจะมีเสน่หาฮ่าฮ่าฮ่าคนเคียงจะคงจะควงน้องก่อน ที่จอดเหมือนจดจัดพลัดมา ดักเมาช่วยตรงเยาคุ้มค่า การดาพี่ก็มาอยู่ด้วย
โอ้สุดยอดสุดสุดยอดเลยค่ะ
โอ้โห
นายกเรา
ให้ชาวจังหวัดพัทยานะครับมีความสุข
นายกดูขอบเวที
ท่านในอำเภอ
มากๆนะครับ
นะ
นครหลวงมาเชียร์ข้างบนเลย
ให้มรดกโลกอยู่คู่จังหวัดชาวพัทยาต่อไปนะครับขอบคุณมากคร
นั่น ค่ะอุทั
โอ้โห
ับ
ยค่ะนายกเฉลียวสุขประเสริฐนะคะท่าน
สุดยอดจริงๆ
พี่ประพันธ์ตีประภานะครับพี่ชาย
นายกอบต ธนูค่ะ
เอาเลยครับมอบได้เลยครับมอบได้เลยครับ
ขอบคุณพี่โดนะครับขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ประพันธ์พี่ชายนะครับ
ค่ะเชิญเชิญท่านนาย
โอ้โห
โอ้
กรับ
โอ้ยพวงมาลัยพวงมาลัย
มาลัยก่อนค่ะนายกคะ
ซื้อ
อุทัย
รับมาลัยก่อน
ซื้อกันหรือยังพวงมาลัยซื้อกันหรือยังเออ
ยังค่ะซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะนายกคะ
รักเดี๋ยวน้อยๆขอให้นานๆนะครับ
โอ้มากมากมาก
ท่านนายอำเภอประพันธ์นะคะน่ารักมากเลยมาให้กำลังใจกันนะคะอำเภออุทัยค่ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลย กองเชียร์ท่านนายกมากันเยอะเลยค่ะนายกเฉลียวนะคะ
อ่ะ โอ้สุดยอดเลย
อบตธนูค่ะ
เอาเลยเอาลุยเลย
โอ้โห นะคะ น่าชื่นใจน่าชื่นใจค่ะโอ้กำลังใจมาล้นหลามเลยนะคะ ยังยังไม่หมดโอ้โหนายกเราสุดยอด
มาเลยมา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 
ช่วยกันเชียร์ค่ะช่วยกันเชียร์นะคะ
จากจากไหนพี่อุทัยใช่ไหมครับ
ค่ะ อุทัยค่ะ
อุทัยปิดนิคมอุตสาหกรรม ฮะโอ้อาอุทัยขอเสียงหน่อย โอ้โหเอาพี่เอา เอาเดี๋ยวมาไล่มาอีกพี่เต้นเลย โอเคโอเค ครับผม เอามาแล้วมาแล้วพี่มาไล่มาแล้วพี่พี่มาไล่มาอีกนะ มาอีกมาอีกเอา เอาเอามาอีกมาอีกเยอะเลย โอเคมาแล้วมาแล้ว โอเคมามามาจากอุทัยมาแล้ว
ยังเชียร์ได้อยู่ค่ะยังเชียร์ได้อยู่นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาฝ่ายแดงขึ้นแล้ว ลักษณะเสนาจะมองไม่เห็นซะแล้ว
โอ้เอามามามา
ค่ะอำเภออุทัยค่ะท่านนายกเฉลียวนะคะสุดยอดเลยสุดยอดเลยค่ะนายก
จากอุทัยนะครับ เสนาจ๋า
ทั้งสนุกทั้งมีความสุขนะคะเวทีนี้
เสนาจ๋า
แล้วก็ยังได้บุญกุศลกันด้วยนะคะ
โอเคอาเชียร์อุทัยนิดนึง
ค่ะ
เรียนว่าวันนี้นะแต่งตัวกะไม่ให้ใครเหมือนแล้วใส่ชุดลอห้าเจออุทัยหมองเลย
สู้ไม่ได้เลยโดนนายกเฉลียว
สู้ไม่ได้
นะคะ อาจารย์คะอีกสักท่านหนึ่งค่ะ จากอำเภอบางปะหันค่ะคุณประจักษ์วสุรัตน์นะคะผู้ใหญ่หมู่สิบสองตำบลพุทธเหล่าในเพลงอกหักจากปักใต้เชิญค่ะ
เชิญครับ